ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง พืชและส่วนประกอบของพืชนะคะ โดยคุณครูนิรบลวาปีนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ พืชและประเภทของพืช ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้กันก่อนนะคะ พืชและประเภทของพืชนะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของพืชและการจัดจัดจำแนกนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นก็คือหนึ่งนะคะ หน้าที่ของราก ลำต้น ใบ สองนะคะ ดอกและส่วนประกอบของดอก และสามพืชไม่มีดอก และพืชมีดอกนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ของรากลำต้น ใบ พืชนะคะ ก็จะประกอบด้วยรากลำต้น ใบ ดอก และผลนะคะ และก็ผลนั้นก็จะมีเมล็ด ซึ่งส่วนประกอบของแต่ละส่วนนะคะ มีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ รากนะคะ ก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำ แล้วลำเลียงน้ำนะคะ ขึ้นไปตามลำต้นกิ่งและใบ รากของพืชนะคะ ก็จะมีอยู่สองชนิดนะคะ ก็คือรากแก้ว รากฝอยนะคะ อย่างเช่นในภาพก็จะเป็นรากแครอท แล้วก็รากหัวผักกาดนะคะ ค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นรากของพืชชนิดต่างๆนะคะ ก็จะยกตัวอย่างภาพแรกนะคะ ก็คือรากของต้นหญ้า ภาพที่สองนะคะ ก็คือรากของข้าวโพดนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของรากนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินได้นะคะ สอง รากจะทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะ ที่ละลายอยู่ในดิน แล้วก็ลำเลียงขึ้นไปยังส่วนอื่นของพืชนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะขึ้น ไปที่ใบโดยผ่านลำต้นหรือกิ่งนะคะ อีกทั้งนะคะ หน้าที่ของรากนะคะ ยังทำหน้าที่สะสมอาหารนะคะ มีพืช บางบางชนิดนะคะ ที่ใช้รากในการสะสมอาหาร อย่างเช่น แครอท มันแก้ว มันสำปะหลัง ผักกาดหัวนะคะ ก็จะใช้รากในการสะสมอาหาร ถัดจากรากขึ้นมานะคะ ส่วนประกอบของพืชลำดับต่อไปนะคะ ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นนะคะ เป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมา ส่วนใหญ่ลำต้นจะอยู่บนดินนะคะ มีกิ่งก้านและใบ แต่ก็จะมีพืชบางชนิดนะคะ ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ก็อย่างเช่น หญ้าแพรกนะคะ หญ้าแห้วหมู กล้วย พุทธรักษา ขมิ้น ขิง ข่า ว่านต่างๆนะคะ มันมือเสือ หอม กระเทียม เผือก ซ่อนกิ่งฝรั่ง มันฝรั่งนะคะ พวกนี้ก็จะมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าที่ของลำต้นนะคะ หน้าที่ของลำต้นนะคะ หน้าที่อย่างแรกก็คือชูกิ่งก้านใบและดอกนะคะ ให้ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เพราะว่าแสงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใบในการสร้างอาหาร หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าจำเป็นในการสังเคราะห์แสงนะคะ หน้าที่อีกอย่างของลำต้นนะคะ ก็คือเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่รากดูดขึ้นมานะคะ ส่งต่อไปยังใบและส่วนอื่นๆของพืชนะคะ และลำต้นนะคะยังทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่ใบสร้างขึ้น ส่งผ่านลำต้นไปยังรากและส่วนอื่นๆของพืชด้วยเช่นกันค่ะ ลำต้นของพืชบางชนิดนะคะ ก็ยังทำหน้าที่สะสมน้ำและอาหารนะคะ ก็อย่างเช่นเผือกแห้วจีนนะคะ และขิงและก็มันฝรั่งนะคะ ก็ใช้ลำต้นในการสะสมอาหารค่ะ ถัดมาจากรากลำต้นนะคะ ส่วนที่สามของพืชก็คือใบ ใบนะคะก็คือเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตยื่นออกมาทางด้านข้างนะคะของลำต้น มีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะ รูปร่างแตกต่างกันตามชนิดของพืชนะคะ ส่วนใหญ่มักมีสีเขียว ซึ่งสีเขียวในใบของพืชเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ใบมีหน้าที่สำคัญก็คือคายน้ำ สร้างอาหาร และหายใจค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของใบพืชชนิดต่างๆนะคะ ก็คือใบต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีใบสีแดงแกมเขียว ใบพลูด่างนะคะ ใบโกสน ใบมะม่วง ใบมะละกอ ใบไผ่ ซึ่งพืชแต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างใบที่แตกต่างกันไป ภาพนี้นะคะเป็นตัวอย่างการทดลองการคายน้ำของพืชนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีการทดลองโดยสังเกตว่าจะมีพืชอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือเลือกกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะ แล้วก็กิ่งไม้ที่มีใบ และก็ถุงพลาสติกใสนะคะ ครอบไว้อยู่ ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาดูผล ก็จะสังเกตว่ากิ่งไม้ที่มีใบนะคะ ก็จะในถุงพลาสติกจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ภายในถุงพลาสติกใสนะคะ แต่กิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะ ไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่ภายในถุงพลาสติกนะคะดังนั้นนะคะ การทดลองนี้เราถึงจะสรุปได้ว่านะคะ การคายน้ำนะคะ มีส่วนช่วยในการลำเลียงน้ำจากรากมาสู่ลำต้นกิ่งและใบนะคะ หากพืชคายน้ำออกไปมาก จะมีการลำเลียงน้ำมากนะคะ ทำให้ใบพืชมีความชุ่มชื้น และช่วยลดอุณหภูมิภายในลำต้นและใบอีกด้วยค่ะการสร้างอาหารของพืชนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ ก็จะเกิดขึ้นที่ใบนะคะ เพราะใบพืชมีคลอโรฟิลล์มากกว่าส่วนอื่น อาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ ก็คือน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้ในส่วนต่างๆของพืชนะคะ เราจะใช้สารละลายไอโอดีนในการทดสอบแป้งในพืชนะคะ ถ้าพืชส่วนไหนมีแป้งก็จะเปลี่ยนจากสารละลายไอโอดีนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมาดูดอกและส่วนประกอบของดอกนะคะซึ่งดอกนี้เป็นส่วนของกิ่งหรือใบนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ค่ะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าดอกไม้แต่ละชนิดนะคะก็จะมีขนาดรูปร่างกลิ่นและสีแตกต่างกันไปนะคะดอกไม้นะคะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือสี่ส่วนได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ดอกไม้บางชนิดนะคะมีส่วนประกอบครบในดอกเดียวกันเราเรียกว่าดอกครบส่วน บางชนิดนะคะมีส่วนประกอบไม่ครบในดอกเดียวกันเราเรียกว่าดอกไม้ไม่ครบส่วนนะคะ ค่ะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าดอกไม้แต่ละชนิดนะคะก็จะมีขนาดรูปร่างกลิ่นและสีแตกต่างกันไปนะคะดอกไม้นะคะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือสี่ส่วนได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ดอกไม้บางชนิดนะคะมีส่วนประกอบครบในดอกเดียวกันเราเรียกว่าดอกครบส่วน บางชนิดนะคะมีส่วนประกอบไม่ครบในดอกเดียวกันเราเรียกว่าดอกไม้ไม่ครบส่วนนะคะ สามนะคะเกสรเพศผู้นะคะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไปซึ่งเกสรเพศผู้นะคะก็จะประกอบด้วยสองส่วนก็คือหนึ่งอับเรณูมีลักษณะเป็นกระเปาะนะคะเป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรณูซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สองนะคะก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรณูมีลักษณะเป็นก้านยาวทำหน้าที่ชูอับเรณูค่ะ สี่นะคะส่วนที่สี่ของดอกก็คือเกสรเพศเมียเป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดนะคะตรงกลางของดอกซึ่งประกอบด้วยหนึ่งนะคะยอดเกสรตัวเมียอยู่บริเวณส่วนบนสุดของเกสรตัวเมียมีลักษณะเป็นปุ่มมีขนหรือยางเหนียวสำหรับจับละอองเรณูที่ปลิวมาหรือแมลงพามานะคะสองนะคะก้านเกสรเพศเมียทำหน้าที่ชูยอดเกสรเพศเมียสามรังไข่อยู่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรตัวเมียมีลักษณะเป็นกระเปาะนะคะภายในก็จะมีออวุลซึ่งมีเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ภายในค่ะ หน้าที่ของดอกนะคะช่วยล่อแมลงนะคะให้มาผสมเกสร เราก็จะเห็นได้ว่าดอกไม้ก็จะมีสีสันต่างๆมากมายนะคะยิ่งสีสันสดใสนะคะแมลงก็จะยิ่งมาตอมนะคะและหน้าที่ที่สองก็คือทำหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาสรุปหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชนะคะส่วนแรกนะคะก็คือรากรากเป็นส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นเลย และนะคะเจริญลงสู่ใต้ดินรากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดินนะคะ อีกทั้งดูดน้ำและธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในดินแล้วก็ลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะโดยผ่านทางท่อลำเลียง น้ำของลำต้นหรือกิ่งนะคะ ส่วนถัดมาก็คือลำต้น ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมานะคะ มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและดอก ซึ่งเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่รากดูดขึ้นมา ส่งต่อไปยังใบและส่วนต่างๆของพืชนะคะ อีกทั้งลำต้นยังเป็นทางลำเลียงอาหารนะคะ ที่ใบสร้างส่งมายังลำต้นไปยังรากและส่วนอื่นๆของพืชเช่นกัน ถัดจากรากและลำต้นนะคะ ก็เป็นใบ ใบนะคะเป็นส่วนของพืชที่เจริญออกมาจากข้อของลำต้นและกิ่งนะคะ ซึ่งใบมีหน้าที่สร้างอาหาร คายน้ำ ดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนนะคะ ส่วนถัดมาก็คือดอก ดอกนะคะเป็นส่วนของพืชที่มีหน้าที่ล่อแมลง ให้มาผสมเกสรและก็ทำหน้าที่สืบพันธุ์ให้แก่พืชนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือผลและเมล็ดนะคะ เป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ เมื่อนำเมล็ดของพืชไปเพาะจะงอกเป็นต้นใหม่ ซึ่งการสืบพันธุ์แบบนี้เรียกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ค่ะเรื่องต่อมานะคะที่เราจะเรียนก็คือพืชไม่มีดอกและพืชมีดอกนะคะ ส่วนมากสังเกต ถ้าคุณครูจะถามนักเรียนว่ามีพืชชนิดไหนบ้างที่มีดอก นักเรียนจะตอบได้ง่ายมาก แต่ถ้าถามว่าพืชชนิดไหนไม่มีดอก นักเรียนจะคิดแล้วว่าอ้าวมีพืชอะไรบ้างนะนะคะ ซึ่งนะคะสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างกัน เกิดจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเองนะคะ สิ่งแวดล้อมก็ควบคู่กันไป เรียกว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อมานะคะ เรามาจัดจำแนกพืชนะคะ โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็นพืชไม่มีดอกและก็พืชมีดอกนะคะ เรามาดูพืชไม่มีดอกก่อนนะคะ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบส่วนนะคะ ก็คือมีรากลำต้นใบ แต่ไม่มีดอกนะคะ ส่วนพืชมีดอกนะคะ ก็คือเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบส่วนคือมีรากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดนะคะ และดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช นักเรียนจะเห็นได้ว่าพืชไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบ และที่สำคัญคือไม่มีดอก ผลและเมล็ดนะคะ อาจมีรากลำต้นใบเหมือนกับพืชดอกทั่วไป ตัวอย่างพืชไม่มีดอกก็เช่น มอส เฟิร์น ผักแว่น สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ แต่ส่วนปรงสนฉัตร แปะก๊วย เป็นพืชไม่มีดอกแต่มีเมล็ดนะคะ ที่ไม่มีผนังรังไข่ห่อหุ้ม ส่วนพืชมีดอกนะคะ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบ คือมีราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ จะมีดอก ดอกของพืชคืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืช โดยทั่วไปนะคะ พืชพวกนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด พืชดอกก็เช่น กุหลาบ ทานตะวัน ชบา มะม่วง พืชดอกบางชนิดต้องปลูกเป็นเวลานานจึงจะเห็น เช่น ตะไคร้ ไผ่ อ้อย ดังนั้นนะคะ การจัดจำแนกคือการแยกกลุ่มของสิ่งต่างๆตามเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นเอง หรือเกณฑ์ที่ได้รับการยอมรับนะคะ ขั้นตอนของการจำแนกก็คือมีดังนี้หนึ่งสังเกตสิ่งที่สนใจที่จะจำแนกนะคะสองสังเกตภาพรวม สังเกตสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันสามก็คือกำหนดเกณฑ์สี่แยกสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันออกจากกันนะคะ และก็ห้าก็คือจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกันไว้ตามเกณฑ์ นี่คือตัวอย่างพืชที่ไม่มีดอกนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างพืชที่มีดอกนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและติดตามนะคะในหน่วยที่สองนะคะพืชและส่วนประกอบของพืชในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับคราวหน้านะคะคุณครูก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจมาให้นักเรียนได้ติดตามเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะเจอกันคราวหน้าบ๊ายบายค่ะ